นมัสการค่ะ
นมัสการจ้า
สาธุสาธุมาตาม
โอ้ย หลังวันพาแล้วดิจ้ะว่าสิมาตามแนวทาง
ฝันดีอยู่
นั่น
เสียงเสียงเสียงสองคู่นี่แหละ
โอ
สองคู่ตั้งแต่ตองวดน่ะบ่ค่ะ
้
งาน
อาจารย์
งานดูที่ว่าเรียกเรียกมีกี่มาละ <laughs> มาฝัน
โอ
มีมีตัวใดแน่ของคุณตัวนี้
้ เดี๋ยวเด้อแป๊บหนึ่งนะคะหลักฐานก่อน
ศูนย์แปดหนึ่งแปดหกบ่
หนึ่งแปดหก
เพราะว่าเข้ามา
ศูนย์แปดสอง
กับศูนย์แปดสอง
ตาม เข้ามาตามตองวดแล้วรอบหนึ่งนะคะ
ก็มาฝันฝันสองคืนเหรอ
พระอาจารย์ไฮมาเลขสามโตสองหางก็ขึ้นหนึ่งแปดหกแล้วก็ศูนย์แปดสองเป็นเลขคึดมักวสันชอบส่วนโตในตอนนั้นนะคะ
อืม คิดมากนี่แล้วมันแตกสามตัวอยู่นี่
ก็เลยมาฝัน
ค่ะ
ฝันขึ้นที่ว่าอันพาพากันมาแล้วบัดนี้หลังขึ้นขึ้นหลังมาฝัน ฝันว่าอันไปติดนิมนต์ใส่บุงานใหญ่ใหญ่มาสั่นงานใหญ่ที่แบบโอ้ระดับมีแต่พระผู้ใหญ่ๆแหม
อืม
ฝันเลขซุ่มนี่ไปเสี่ยง
จ้า
บาดนี้อั่นเดี๋ยวไปไสก็มีแต่พระระดับผู้บาดนี้มีผู้หนึ่งเนาะมีพระพระหลวงพ่อผู้หนึ่งอาจารย์มุ่นมุ่นมานั่งกันในเด้อว่าซั่นโอ้ยอัน ผมบ่กล้าไปนั่งน้ำเพิ่นดอกกัน ผมผู้น้อยว่าซั่นให้ให้ให้ผู้ใหญ่ไปนั่งด้วยว่าซั่นบัดเลี้ยวไปทางใดทางใดก็มีแต่พระผู้ใหญ่ๆบัดนี้นี่
อืม
บ่แม่นเรียกซุ่มสองคู่นี่บ่เสียงเขาว่า
อืม
พระก็สิบ่เป็นแปดบ่เนาะ
อันนั้น
พระใหญ่ติ
พระใหญ่
พระใหญ่ดิ
เป็นเก้านำดิ
พระใหญ่สิเป็นเก่าเด้
แปดเก้านี่ละแปดหกแปดเก้านี่ละ
เนาะ
นั่น
อาตมาตัวที่ว่าอยู่มันรถน้องที่ฝันที่ที่ว่าเกี่ยวกับอันจำได้ว่าที่เขารถเอาเขาลากรถไปอะนะ
งวดที่แล้วบ่จ้า
นั่นล่ะที่มันออกแปดหกมันออกแปดเก้าอะนะ
จ้า
อืม
ยามมันออกมามันมันเอาส่วน
อย่ามันกลับมางวดนี้เป็นแปดหก
ครับ นั่นละ
โอ
เพ้ราะว่าฝันบ่เคยพลาด
เจ้าก็เลขปูนมักแล่นแล่นน้ำหลังเนาะ
แล้วน้ำหลังดิ
ค่ะ
ตอนลุงลุงเรานี่เนาะแปดหกแปดเก้าแปดแปดหก
จ้ามี มีอยู่ในชุดสามตัวหนึ่งแปดหก
นั่นละ นั่นละ นั่นละเรียกกัน
แต่ก็กลับหัวเนาะแปดหกหกกับเก้ามันตัวเดียวกัน
เรียกน้องกับสามเรียกน้องเขากับสามหกแปดเนาะยามมันถึงมางวดนี้เลย
จ้ะ
ครับ บาทบาทบาทนี่ขึ้นสองมากับมามามาฝันชุดชุดนี้อีกฝันว่าผู้ยิ่งจักผู้ใดเอาดอกเอาดอกไม้มาให้แหมเอาดอกไม้มาถวาย
จ้า
ดอกไม้อะตะครูบุบ่ก็บ่รู้กันกับเด็กน้อยเด้อุ้มเด็กน้อยมานำผู้หนึง
ผู้
อืม
เด็ก
หญิง
ผู้หญิงเอาดอกไม้มาถวายบัดนี้อุ้มเด็กน้อยมานำเด็กน้อยกับเด็กน้อยผู้ชาย
จ้า
นะฮักนะฮักประมาณหกขวบนี่ล่ะ
มากันแค่สองคนบ่
มาสองแม่ลูก
โอ้
บัดนี้มาแปลกเด้อบัดนี้
เป็นหาก็เลยเด็กน้อยหาหกขวบ
มาว่ามาว่าเอาอันอาจารย์นั่นเอาดอกไม้อันมาให้กับเด็กน้อยเด้อพระท่านมาเอามันนิมนต์มารับเอาในว่าโอ้ไม่ออกเอ้ยเด็กน้อยมันนั่นเด็กน้อยก็บ่เอาดอกว่าท่านเอาสิเอาแต่ดอกไม้นำเด้อว่าท่านถ้าอยู่นี่ก็หลายบ่แล้วอันเทิงหมาเทิงหยังก็บ่เอาดอกก็สิเอาแต่ดอกไม้รับดอกไม้เอาพ่อบางที
จ้า
อืม
ถ้าเขาก็บ่มีให้ให้ให้นี่กินอยู่ว่าท่านหมาแต่ว่าหมาก็หลายแต่ว่าที่เอาแต่ดอกไม้เด้อรับดอกไม้พ่อว่าท่าน ก็ว่าจังซั่นเลยมิดก็ว่างั้นล่ะ
แสดงว่าเลขเข้าแล้วเดะเนาะได้ของ
อืม ได้รับดอกไม้จากเพิ่นอยู่แม่นบ่จ้า
แม่ได้รับอยู่ แต่ว่าดอกไม้นี่บ่ฮู้ว่าเจ้าครูว่าเด็กน้อยนี่ครูว่า
บ่เอา
บ่เอาดอกกันถ้าอยู่อั่นวัดอั่นครูก็หลายแล้วเด้ออั่นแม่ออกว่าซั่น
อืม
ก็สิเอาแต่ดอกไม้จังซี้
จ้า
นั่นล่ะฝันต่อต่องวดดิฝันขึ้นขึ้นแรกก็ฝันว่าว่าว่าเนี่ยไปขึ้นที่สองมาก็มาฝันกับอันแม่ออกเพิ่นเอาดอกไม้มาให้กับเด็กน้อยอุ้มเด็กน้อยมาให้
จ้า
แต่ว่าอั่นครูว่าบ่เอาดอกเด็กน้อยเพราะว่าอยู่วัดมันแปรลอยแล้วอั่นหมามันบ่มีอั่นหมาหลายเทิงเขาบ่อั่นบ่อั่น
บ่มีข้าวให้กิน
บ่เกี่ยบ่มี
จ้า
อืม
แต่ว่าสิเอาแต่อันดอกไม้เด้ออันแม่ออกว่าซั่นปู่ก็สิรับแต่ดอกไม้ไว้เท่านั้นแล้วนั่นมันก็เลยโอ้ตะเดือดก็เลยมิดไปเลยบัดนี้
อืม ปู่ได้ได้เอาเลขชุดนี้เสี่ยงบ่จ้า
นี่ล่ะเอาซุมนี่ล่ะเสียงซุมื้อ
โอ้เอาไว้
เอาไว้เทิงเงินหัวบ่นอนตลอด
โอ้หนึ่งแปดหกกับศูนย์แปดสองนี่บ่จ้า
นั่นล่ะ เอาสองคู่นี่ล่ะ
อืม
บัดนี้เมื่อคืนนี่กับโยมแม่ก็มาฝันเกี่ยวว่าปู่ถูกเรียกเนาะ
เพิ่นเพิ่นได้เสี่ยงเลขบ่จ้ะ
บ่
คุณยายนี่
บ่ว่าบ่เสียงนี่เราเราฝันเกี่ยวปู่ฝันเกี่ยวปู่ว่าหมอมถูกเรียกแล้วว่าท่าน
แต่ว่าฝันเกี่ยว อื
จ้า
ม
840ถึง5,000ว่าท่านเขา
โอ้ในฝันน่ะบ่จ้า
ในฝันเพิ่นแล้วเพิ่นตีความฝันกันฟังว่าเจ้าไปเป็นบ้าน
แสดงว่าก็เพิ่มมาแปดสี่ศูนย์
840 เหรอ
แปดสี่ศูนย์
อ๋อ
นั่นล่ะมันบ่แน่เด้
กับว่า กับว่าปู่ถูกเลขแล้วอาจจะเป็นคือจั่งเลขปู่ปล่อยไปแล้วมันสิถูกแล้วจั่งซี้เนาะ
อ่า
โอ้ เป็นไปได้
เนาะ
นั่นล่ะ
เพราะว่าฝันดีอยู่เดะ
แปดสี่ศูนย์
ใน
อันนี้โยมแม่ฝันเนาะ
คุณในฝันน่ะโยมแม่อยู่เรือนเพิ่นเพิ่นฝันเกี่ยวว่าหม่อมถือเลขออกแล้วเพิ่นก็ฝันตรงๆเด้ว่าปู่นี่ว่าเลขออกแล้วเด้ออันว่าซั่น8 840ว่าซั่นหม่อมถึง5,000ว่าซั่นในในฝันน่ะเมื่อคืนนี่เราวันศีลน่ะ
อืม
สิสิเอาหาพันไว้นำบ่นอ
<laughs> เดี๋ยวก็แล้วแต่เนี่ยเพิ่นได้เบิ่งเอา
ก็เอาไว้นำเนาะ กับมีสองอย่าง
ศูนย์เท่านั้นแหล้ว
กับเลขที่ให้ไว้น่ะถูกแล้วจั่งซี้เนาะ
อืม
จ้า เอาหาศูนย์ศูนย์เนาะ
ค่ะ
จ้า
ก็บ่แน่เนาะถูก5,000ว่าซั่น
อืม
อืม หาศูนย์ก็สวยอยู่เดะงวดนี้
ออกเลขรถเบิดเนาะ
ค่ะ
นั่นล่ะ
แสดงว่างวดนี้ปู่ก็บ่ได้ฝันแบบ
เพิ่น
แสดงว่างวดนี้บ่มีปริศนาคือปลาปิ้ง
อ๋อ
ปลาเป็นหีบเนาะ
อืมแต่เมื่อคืนเพิ่นก็มาแบบใหม่เด้แม่บอกเพิ่น
เอาดอกไม้มาให้
ดอกไม้มาให้ก็เอารับแต่ดอกไม้
จ้า
อืม
แต่ว่าเด็กน้อยบ่เอาเพราะว่า <laughs> มันบ่แม่นนั่นเด็กน้อยผู้ชายดอกหาก็ฮัก
ค่ะ
มีปุ้ยอยู่
เด็กน้อยบ่เอา
ปู่สิเอาแต่ดอกไม้เด้อบ่อันอันสิเอาดอกไม้ไว้ดอกว่าซั่นคันมาแล้วก็ปู่ก็สิรับแต่ดอกไม้เด้อแต่ว่าเด็กน้อยนี่ปู่ปู่คือบ่เอาดอกก็บิณฑบาตซะแต่อยู่นั่นเป็นร้อยชีวิตแล้วว่าซั่นเดี๋ยวสิเอาแต่ดอกไม้นั่นล่ะก็ไม่ออกว่าจั่งซี้
อืม
แต่บ่รู้ว่าดอกไม้ทุกคู่ก็สิรับดอกไม้อะนะ ว่าเรียกจั่งใดก็อยู่ในนี่ล่ะ
อยู่แล้วเนาะจ้ะ
เนาะ
กู
นี่แล้ว
ไอ้ปู่สิไอ้ใส่แปดเก้าไว้นำแหน่บ่จ้ะกันแปดเก้านำแหน่บ่หรือจั่งใดหรือมักแต่แปดหก
กลับหัวบ่กลับหัวไปนำเนาะ
ก็แล้วแต่ กลับหัวไปก็ได้เพราะว่า
คือบางหนึ่งนั่นเนาะ
แปดเก้าเนาะ
เมื่อกี้ก็ตรงๆแล้วเนาะ
ค่ะ
มันยามมันมาออกร้อยอั่นวางกันนั่นแหล้ว
แม่แต่งวดแต่งวดนี้เลขติดแปดคือโพดแท้เนาะปู่
หกกับเก้ามาแท้ๆ เน้นๆๆ
ตัวใดจ้ะ
สมมุติแปดอ่าเน้นแปดเก้ากับเลขกันแปดหกกันล่ะเลขสามตัวน่ะ
แปดเก้า แปดหก อ๋อ
อืมจ้ะจ้ะ
นี่หนึ่ง
วงกลมไว้นะ
หนึ่งแปดหกกับแปดเก้า
หือวงแต่แปดหกปู่มักแต่แปดหกแม่นบ่จ้ะมักเป็นเลข
ทำตัวเลยเนาะ
อ๋อ
มักทำตัวรวดเพราะว่าวงกลมไว้แล้วเนาะแต่ว่ากับสองตัวก็เอาไว้เออ
สามตัวเลยเนาะ อันนี้ชอบส่วนตัว
หนึ่งแปดหกหนึ่งกับเจ็ดก็ตัวเดียวกันเนี่ยเด้ปู่
เจ็ดแปดหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดแปดนั่นล่ะนั่นล่ะเลขอยู่ในนั้นล่ะ
อุ้ย แม่นอีหลีเป็นไปได้อยู่เดะเจ็ดแปดหกก็งาม
แยกออกรวด
ค่ะแม่นแต่แต่ส่วนมากเนาะเก้ากับหกตัวเดียวกัน
เนาะ
อืม
หนึ่งกับเจ็ดส่วนมาก
นั่นล่ะ
จ้า
เป็นตัวเดียวกัน
แต่ว่าก็ปล่อยลูกก็เพิ่นแยกออกก็หลายคู่อยู่แต่ว่าเลขสองคู่นั่นล่ะเลขแยกออกก็ยังเสียนเรา
แล้วกันเฮาแยกมันก็สิหลายได้ให้เพิ่นวิ่นเอาในนั้นน่ะเนาะปูเนาะ
หลาย วิน มากก็ให้เพิ่นวินเอาโลด
ค่ะ
แต่ว่ากับปูกับปล่อยตรงนี้ล่ะ
อืมปล่อยตองหวดคือเก่าเพียงแต่ว่ามาฝันคือมันพระเมื่อคืนนี่
อืม
ขึ้นวันพระนั่นล่ะเพิ่ม840นั่นล่ะ
ซื่อๆเนาะค่ะ อืม
ก็บ่แน่ครับ40ครับสิงามนี่
ค่ะ
แปดสี่ศูนย์กับ
นั่นล่ะ
ห้าศูนย์ศูนย์นี่คือเป็น
เลข
เลขความฝันของโยมแม่
โยมแม่
ค่ะ
เพราะว่าปู่อยากให้เขียนไว้แน่ เพราะว่าโยมแม่กะฝันแม่นอยู่
ฝันแม่น
อันแม่นอยู่เพิ่น
จ้า
บ่ฝันเกี่ยวเมื่อคืนปู่นั่นล่ะออกอันหลวงพี่ว่าอั่นโมเลขออกแล้วว่าซั่นโยมแม่ว่า840ว่าซั่นร่วมถึง500เอ้ยมาร่วมถึง5,000นั่น
อืม
อืม
เราเราฝันเราแก้ให้ฟังว่าเท่านี้
นี่ละถูกแล้วเลขเนาะ
มีสองอย่างเนาะอาจจะมาออกตัวเลขที่โยมแม่ฝันหรือ อ่า
เลขที่ปล่อย
ตีเป็นว่าเลขของปู่ที่ปล่อยมานี่
ไปมาคือ
ถูกแล้ว เขาแล้ว
นั่นล่ะ
ค่ะ
อืม
ก็มีก็มีเท่านั้นล่ะเพราะส่วนมากที่ปั้นศีลนี่เราเราสิฝันเกี่ยวอยู่เดะฝันเกี่ยวตรงอยู่เดะ
จ้า อืมสวยงามแต่ว่าแปดนี่ คือสิ
อันส่วนมาก
น้อยนะคะที่สิที่สิจับได้
ส่วนมากมันสิออกตัวนี้ล่ะอีหลีส่วนมากมันสิออกกันเปลี่ยนที่ปล่อยนี่ล่ะ8บ่08ก็82
นาน
นั่นหันแปดสองนี่ดูดี
บ่ศูนย์แปดกับแปดสองเนาะ
ดีใจไว้รถงวดนี้
เห็นว่างวดเมื่อกี้นี่อันจั่งใดก็ออกคันมันอั้น
จ้า
ทั้ง
บ่บ่เหลืองวดนี้
บ่เหลือ
แม่นอ่านยังไงก็ออก
ออกคือเก่า
เดี๋ยวนี้
ติด8นี่เนาะ
แต่กี้บ่ออกเลขดังเนาะเดี๋ยวนี้ออกใส่อีหลีเลย
บ่ เซาย้าน
จ้า
เซาย้านหลักนี้
มันคือหนาวขึ้นหนาวขึ้นแต่บัดนี้ปู่
ห่วย
ลม
ก็ค่ำมาก็หนาวหนาวแล้ว
เอาบัดนี้เอา
มันเริ่มเดี๋ยวเราก็เอาน้ำเนาะ
เอาเดี๋ยวจังใดกะยังอีกตั้ง
หลายมื้ออยู่อีกเอามื้อ
หาหกมืออยู่เนาะเดี๋ยวถ้าเกิดว่า อ่า
บ่มีเปลี่ยน
ปูมีความเคลื่อนไหวจังใดกะ เดี๋ยวค่อยมา
โอ้โห ตาม
สัมผัสกันอีกรอบนึงนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือสรุปตัวเลขนะคะ ที่อ่าปูให้ในตอนนี้นะคะก็ยังเป็น
คือสิอยู่แล้วล่ะ
เลขตัวเก่าอยู่นะคะ
ปานจั่งสิอยู่แล้วล่ะ คือตัวเก่านี่
นะเดี๋ยวใจบุญแปะเอาได้จ้ะ
อือ
อ่ะนี่เนาะตั้งแต่ปล่อยตองหวดมานะคะ ปูปล่อยมา 186 กับ 082 นะคะ แล้วก็เอาเลขสองหางนี่ละนะคะ ไปเสี่ยงนะคะ แล้วก็ฟันดีนะคะ แล้วปูก็เลยว่ากันแน่ 586 มันตีลังกาเป็น 89 นะคะ มักแห้งคือ 2 ตัวนี่ละ186 กับ 89 เนาะ ส่วนข้างล่างนี้นะคะ เป็นเลขความฝันของโยมแม่นะคะ ตีออกมาได้เป็น 840 แล้วก็ 500 นะคะ ลองวิเคราะห์ลองพิจารณาเบิ่งเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเหมือนเดิมนะคะ อ่า ปูกับอ่าทางช่องนะคะ เอามานำเสนอให้เป็นแนวทางซื่อๆนะคะ
แบบนี้ มันโต
ลองพิจารณาดูเนาะ อ่า
อยู่แล้วเด้
อยู่แล้วว่าสั่นปูว่า มันใจคักว่าอยู่แล้วจังได้ก็อยู่ อันก็ออกว่าสั่นอื
บ่เหลือ
จ่ายครึ่งก็เอาบ่ปู่
มนะ
ต้องว่าเมื่อกี้ก็อั้นคักตั่ว
อั้นน่ะเนาะ
แต่ว่าอั้นอั้นวันนั้นก็ยังเขาเจ้าก็ถูกนำอยู่
อืม
อืม
จ่ายครึ่งเพิ่นก็เอาคือเก่าล่ะปู่เดี๋ยวนี้เนาะ
เราโยมแม่ผู้หนึ่งอั่น FC อยู่ทางทางไหนเราซื้อไว้เบิดเลยเลขเลขที่ปู่ปล่อย
ค่ะ เอาบัดนี้ก็
คันคันถูกเราก็สิมารวมสิช่วยสร้างศาลามันแล้วว่าซั่น
ค่ะ
เราสิขี่รถมาเองเดะเราสิเหมารถมาเลยว่าซั่นเราว่า
อืม จ้า
ผมผมเลยเลยว่าสาธุสาธุโยมแม่
เนาะ
ขอให้เป็นจริงเด้อเออ
ดังโป้งแล้วเนาะปู่เนาะ
แปลว่าดังปุ้งโลด
จ้ะ
ขอให้เป็นจริงเด้อเลขที่โยมแม่ซื้อน่ะ
ค่ะ
เราก็โอนมาให้เรื่อยอยู่
เอาบัดนี้ก็รบกวนปู่เดะบัดนี้
จ้า จะขอรบกวนปูซ้ำนี่เนาะจ้ามื้อนี้เนาะ
ค่ะ
จ้า
ครับ สาธุสาธุ
สาธุค่ะ